จอเปิดครับ ไป โพสนะครับ และแยกกันซ้ายขวา เนสเราถือช่อดอกไม้เหมือนกันนะครับโอเคถือไว้ถือมีช่อดอกไม้ถือบูเก้ กลับมา รอตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวควงกันเดี๋ยวไบค์ก่อนจะควงส่งสายตานิดนึงแบบแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเดิน แฟนคลับแน่นเหนียวมาก ไบค์อาจจะเล่นหน่อยก็ได้แบบ จับมือมันจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมนิดนึง มือลงไป กลับตรงนู้น กลับปึ๊บ อาจจะโพสหนึ่งทีนะครับอาจจะจุ๊บมือเบาๆสมมติครับ เฮ้ยจุ๊บก่อนเด็ก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออเรื่องมากนิดหนึ่งเรื่องมากนิด
โอเค
มันจะเข้าท่อนเดียวเลยว่ะเฮ้ย
stand by finale เลยครับลูกไป